คุณนิรันดร์ คุณนิรันดร์ คุณนิรันดร์ไปอยู่ไหนมา ยังคิดถึงคุณนิรันดร์แทบแย่ ตุลกูขอโทษ ฟิน
กูเห็นเพทายเพื่อนตุลเขาประกาศตามหาหมาหายอ่ะ กูเลยให้คนงานที่บ้านเขาหยุดงานทั้งหมดแล้วมาช่วยกันตามหา กูไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนมึง มึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกูเลยนะเว้ย ฟิน
แล้ว นี่ไอเด็กตุลไปไหนอะ
คุณนิรันดร์ ไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหมคุณนิรันดร์
พี่ไปเจอคุณนิรันดร์ที่ไหนล่ะครับ
ก็ ประมาณสองกิโลจากตรงนี้อ่ะ
คุณนิรันดร์ ตุลจะย้ายไปอยู่หอแล้วนะ ทำตัวดีๆด้วยล่ะอย่าดื้ออย่าซนเข้าใจไหม
ไป
ทั้งที่รู้หมดใจว่าเราไม่ได้สำคัญแต่ว่าฉันก็ยังดึงดัน ที่จะชอบเธอ
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ทุกๆครั้งที่ลาฝันคนที่อยากจะเจอ
งั้น กูกลับก่อนนะ
ก็ชัดเจนมัน
เจอกัน
ขอบคุณมึงมากนะเว้ย
คือเธอ และบ่อยครั้งไม่แน่ใจ
ไว้เจอกัน
ว่าทำไม บางครั้งที่เธอนั้นมองมา เมื่อฉันได้มองตา ทำฉัน
ไอ้มีน
ให้อยากรู้
ถ้าไอ้น้องตุลมันเป็นคนที่ทำให้หัวใจมึงเต้นแรงจริงๆอ่ะ มึงอย่าปล่อยมันไปง่ายๆนะเว้ย ทำตามเสียงหัวใจตัวเอง กูสัมผัสได้ ว่าน้องมันรู้สึกกับมึงจริงๆมันจริงใจกับมึงมากๆเว้ย
จะมีหวังให้ฉันยืนข้างเธอไหม
แล้ว ที่สำคัญอ่ะ กูไม่อยากอกหักฟรีว่ะ
พื้นที่ข้างในใจ
ไอ้ฟิน
กูเจ็บนะเว้ย
กูเจิมให้แล้วนะ รีบๆเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาเร็วๆได้แล้ว ลืมให้คนหน้าเบื่อๆกูไปสักที
เออ เจอกัน